สวัสดีครับ ผมจอนนี่มือปราบอินดี้ครับ พักหลังๆมานี่ ผมจะออกมาสอนน้องเตือนน้อง พูดถึงน้องๆ เยาวชนคนรุ่นใหม่อยู่บ่อยๆ ก็อย่าถือโทษโกรธผมนะครับ เพราะว่าชีวิตผมผมผ่านเรื่องราวปัญหาเหล่านี้มาเยอะนะครับ อาชญากรรมทุกอย่างเริ่มต้นจากยาเสพติดทั้งสิ้น แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสิ้นที่ผ่านมานะครับ ปัญหาเหล่านี้สมัยก่อนนะครับ ผมจับยาเป็นแสนเป็นล้านเม็ดเป็นหมื่นเป็นพันเม็ดก็ไม่เท่ากับ การที่ทำให้คนเกลียดยา หันหลังให้กับยาเสพติด หันหลังให้กับวงจรอุบาทเหล่านี้นะครับ ผมมีโซเชียลที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็ถือเอาโอกาสนี้ในขณะที่มีผู้ติดตามผมผมเชื่อว่ายังมีน้องๆเยาวชนหลายๆคนติดตามพี่จอนนี่ พี่จอนนี่ก็จะคอยออกมาย้ำมาเตือนมาให้สตินะครับ ปัญหาทุกวันนี้ยาเสพติดมันระบาดมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งกวดขันจับกุมโดยตลอด แต่สำคัญสุดจากประสบการณ์ผม การจับโจร มันว่ายากแล้ว แต่การทำให้โจรเลิกเป็นโจรมันยากกว่าครับ เช่นกันกับณเวลานี้จากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมา การให้เขาเลิก สอนเขาให้กำลังใจเขาเตือนเขาย้ำเขาบอกเขา ผมว่าหากคนคนหนึ่งเลิกหันหลังให้กับยาเสพติดได้ มันคือความสุขของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างผมนะครับ ถามว่า ยี่สิบ กว่าปีที่รับราชการมาจับมาเยอะแยะมากมาย มันก็ไม่เท่ากับ ทุกวันนี้ที่มาเห็น อยากให้ใครบางคนเลิก ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ดูดิครับลูกผมยังเล็ก นะครับ ผมอยากให้เขาเติบโตในขึ้นในสังคมที่สวยงาม เติบโตขึ้นในสังคมที่บ้านเมืองเราปลอดยาเสพติด ก็อย่างที่บอกครับ ตราบใดที่ผมยังไม่มีอำนาจที่สามารถแก้ไขปัญหาและจัดการให้หมดสิ้นซากไปจากแผ่นดินเรา ผมก็ขอเอาสิ่งเล็กๆที่ผมทำได้ก็คือโซเชียลที่อยู่ในมือผมนี่แหละครับ มาคอยบอกคอยเตือนคอยย้ำให้น้องๆทุกๆคน เลิกได้เลิกซะนะน้องนะพี่จอนนี่ให้กำลังใจให้ พี่ยังมองว่าพวกเราเป็นผู้ป่วย ขายเลิกได้ก็เลิกซะ ไม่รวยหรอกครับน้องนะ ทุกวันนี้ อ่า ยามันถูกนะครับ กฎหมายบทลงโทษยังหนักเหมือนเดิมนะครับ บางคนยังคิดว่ามันขายก็เพื่อจะแลกเพื่อเสพก็ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากจะบอกไปเตือนถึงก็ผู้เสพ หากน้องๆห่างไกลได้ เลิกไปยุ่งได้ก็คงจะไม่มีผู้ขายนะครับอ่ะผมไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ แต่ผมสามารถทำสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ได้ก็คือการให้กำลังใจคอยออกมาบอกมาเตือนมาสอนนะครับ น้องหลายคนอาจจะมีลูกเล็กเหมือนผมนะครับ ก็อยากจะเห็นเด็กๆเหล่านี้เติบโตขึ้นในเสียสังคมเราที่สวยงามนะครับ ฝากย้ำฝากเตือนนะน้องๆ พี่จอนนี่ต้อนรับเสมอสำหรับใครที่ตอนนี้ติดยาอยู่นะครับ ถ้าเลิกได้เลิกยาได้นะครับอ่าเลิกยาได้ มารับเสื้อจอนนี่มือปราบเลยพี่จอนนี่ให้นะมากินเหล้ากับพี่นะพี่พูดจริงนะพี่หวังอยากให้น้องหันไกลห่างไกลออกจากสิ่งไม่ดีเหล่านี้นะครับเรามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับอ่าไอ้จับอ่ะพี่จับมาเยอะแล้วก็ไปทำให้คนคนหนึ่งเลิกยาโดยที่ให้ให้เขาหันหลังออกจากยาโดย เอากำลังใจให้เขานะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆนะพี่จอนนี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเลิกได้เลิกนะหากใครติดอยู่ถ้าเลิกได้นะครับพาผู้ปกครองแวะมาเที่ยวหาพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ให้เสื้อมือปราบจอนนี่ไปเป็นที่ระลึกแล้วมานั่งกินข้าวกันนะครับผมหลังๆก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังคิดไม่ดีอยู่ตอนนี้หากเห็นคลิปนี้ก็หวังว่าน้องๆจะฉุกคิดได้นะสงสารครอบครัวน้องสงสารพ่อแม่เวลาผิดพลาดมามันยากที่จะให้โอกาสเราแก้ตัวเอาครับสวัสดีครับ